ป้อเลี้ยงจันติ๊บมาจากเมืองเปล่ามาเฮงมาห้าวเอารางวัลมาปัน ตะกี้เอามายื่นหน้าผามฮือตาจันเปิ้นว่านักบ่น้อย วันนี้มาซอวังแดงซ้ำได้ใบแดงเป็นใบ100 จีม อะไรน้องอะ
จะขอขอบคุณสำหรับแบงค์ร้อย กูห้อยเปิ้นเอามาหับ กลับกลายเป็นเงินหมื่นเงินปันใจจื้นใจบานเปิ้นมาป่านยื่นเฮือป้อเลี้ยงจันติ๊บก็เป็นนักเป็นนาได้กะรุณาเปิ้นสำเป็นคนซื้อ
แม่น
บะคอเปิ้นจกมาเฮือเปิ้นเป็นคนซื้อใจ งาม
แล้วว่าเปิงใจเปิงใจ
เฮ้เล่เปิงใจเนาะ
เพราะว่าเปิ้นไปตูดเปิ้นเปิงใจ
ขอบคุณก็เป็นนาเป็นนักสละกรรมหลังทรัพย์เปิงอกเปิงใจ มามอบนี่ก็น้ำใจ เป็นมาไรนี่ก็กู้ทองจะขอขอบคุณก็เป็นนักนานำจิตใจเปิ้นงามเปิ้นมาปั่นเลี้ยวพง
ไอ้ฮือกิ่งการเนี่ยอ่ะ
จริง ฮะ และน้อง
กูสอง ซอวันนี้ ไอ้พี่บาดใจอ่อนใจจางซ้ำได้แม่โซละครับอีน้องกิ่งการไปอยู่ยังคามกับไอ้จะไปก่อ ถึงวันเป็นบ่าวเท่ามาหมื่นเป็นบ่าวเคิน อัญญาบ่หม้อจะจวนยังคามสู่จ้างจะไปก่อโคนอัญญาหม้อจะเอาเป็นกู้ป่อใจ
เป็นไว้บ่มีเมียแต่นอเจ้า
ไม่มีไหนวะ
อ๋อ
ตึงอาวานายนี่เป็นบ่าวโสดซ้อหาคนโปรดและกันยังบ่มีปะใส่กิ่งกันถือว่าให้โชคดี วันนี้มาปะน้องเนาตาสามตอเป็นบ่าวโสดมาหมื่น ซอกกู้บ่ได้แต่เรา
เอเล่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 
ถ้ามาเอาไอ้จันตีบจะเอานะ และน้องอ่ะ
ก็สีห้องหัวใจกิ่งกันก็ยังว่างยังเป็นแม่แห้งเจ้ายังบ่มีภัย เป็นสาวสวยขยี้ใจจะบอกป้อใจอันนี้ก็กู้เฝ้าอยู่มาตึงเมื่ออยู่มาตึงวัน
ลาลาลา
จะบอกก็คือฟังเต้นเล่าว่าสำหรับนี้ก็กู้เฝ้าข้าเจ้ายังบอกเคยมีแล้วละไปแล้ว
จริง จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่ชิ สีห้องหัวใจบ่มีโฉนดท้ายเป็นหนุ่มโสดบารีบมาเสนอแม่ยิงติดบาป้าใจติดเบอร์ฉันชอบเธอไปเจอกันถึงบ้านนะยุคสมัยตัดตีออนไลน์ส่งเฟซส่งไลน์ไปหาได้ทั้งนั้น
เฮ้ ได้เลย
โอเค
ได้เลยเนาะ
เจ้า
โอ้ย
และน้อง
บากองอาแม่ปะก็บากองอาแม่พบกันว่านายเป็นนกละไงจะพกใส่ตังวันนี้แม่ปะก็ใส่น้องกิ่งการจันตายังคามลายอายังมาชอบเยี่ยนาปงตีนจ้างเป็นหอละเขาว่าเยี่ยนาดอใส่ข้าวเจ้าใบลอบอ่านใส่กิ่งการไอ้อายังมาชอบตึงไข่หวานไข่กอดสักคำ
เลยเลยเลย ไอ้ยังมาหมอไอ้
ไอ้งอมมาเมินแล้วหรอ ตึงวันนี้ไอ้นี่เป็นบ่าวเท่าเสาะแห่กู้เฝ้าก็ยังบ่หัน วาสนากับมาปะกิ่งการตึงใครถามหลังไอ้กะตึงใครได้เกิดมาจากนี้ถ้าบัดได้เมียจ้างโซจะไปตายแขวนคอที่โดงป่าไม้
เอาฟังไตเด้อไอ้เฮ้ย
เนี่ยอย่าง
ชีวิตนี้ยังมีหวังอยู่
ใครจะฮือ
กิ่งการนะกะ
เอ๊ะ
เจ้า
เขาว่าบัดถ้าไปตายในดงป่าไม้
ไปตายไหน
มาเอาศพลงยาก
<laughs> ฟังไตเด้อไอ้
น่ะอีกอะ อะไรน้องเนี่ย
กิ่งการมานั่งคิดนอนคิดก่อนนี้เรามิจนปอลับฝันหาก่อนป้อใจไอเป็นน้อยใจยาจะขออาสาเป็นนางแว่นแก้วจะมักติดอกก็จะปอกติดหลังลากคอไปขังไปแต่งดังลำเหี่ยว โอ้กันก็เป็นน้ำเลี้ยวจะป้าไปเอวไปนอนอีเลย
อะไรอย่าเอาแต่ดิแน่จะธรรมดาเนี่ยอะไรอาจะได้เมียมาเนี่ยอีแม่
ปันว่าแสนสนุกที่อยู่บนจันฟ้าก็จะฮือข่าวว่ามีแต่ฟ้ากับฝนละแสนสนุกในมนุษย์เมืองคนบ่เต้ารำวงกินเหล้าเมาเหล้า
แม่น
สนุกกว่าบนสวรรค์บ่เต้าเฮานอนกอดกันกลางสลีเมื่อเจ้าเอลี
ไว้ก่อนกันก็จะก่อนกันเลย
เลยน้อง
ได้มาปะใส่กิ่งอาการวันนี้อาจารย์ตาให้พี่ข้าอยากมาเพิ่งใจแกงป่าใส่ข้าวมิ้นแกงจิ้นใส่จ้าไข่มาปะใส่ในก็ยังบักแก้บัดเท่าสุราแนมพินกินแล้วว่าเมาสึงถ้านายเป็นปูนให้จะข้ามเป็นเฝ้า
อ๋อ
กิ่งการกับบักแก้ไอ้ตากับบัดเท่ามันดึงเพิงกันเล้ามันดึงเข้ากันดี
ไอ้ยังเข้า
กำชอได้กะ
อ๋อเข้ามาเข้าเต็งคือเข้าไอ้เอ๋ย
บกองกับมาปะมาพบถ้านายเป็นนกละให้จะพกใส่ตังแม้วันนี้ก็ล่างว่ามีความหวังขอน้องกิ่งการไปฟังแปลงใจหินถ้าตาแสบโตให้ได้ไปเป็นผัวให้จะนั่งให้หัวเอาจดเขี้ยวเป็นจี
เอ็นเลยเลยเลย
อาเป็นพ่อหางมาเมินเลยแม่9 ปีละ
ปิ้นว่าดอนสลิดตีต้นสลักใครเด่นความฮักก็ห่อใบตองเตยฮักแล้วยังบรรลวดเป็นเคยก่อนข้าได้เกยจะเลยไปเป็นไป
โอ้
อมสวรรค์จะสะบันงาเครือก็ขยกบ้านเหนือเอามาเจือบ้านใต้ก่อนว่าป้อใจไอ้เป็นของลักได้ลักแล้วก็จะปาไป ตัว
กิ่งการอู้แต่กะ
อู้แต่เจ้า
ถ้าอู้แต่ไอ้ขอจับมือหน่อยอ่ะ จับ
ความฮักมันก็เคยอยากพิษถึงจะรักนิดแต่พิษมันมีหลาย
อันนี้บ่ช่วยมือละ
กลัวป้อใจว่าเล่นก็บาได้ตกโลนาปุ้นไปน้ำตาจะย่อยนาจะเอาคารมมาข่มได้ข่มเอาเสียติว่ามีดาวมันยังว่าหลงฟัง
ขอมันแต่เถอะ
เขาต้องบอกให้เชื่อฮะ
เชื่อเถอะ
ละดอง
ขอฮือมันจริงยันกันมากินขี้ไปซับปาลี่เนี่ยมันมากินไข่ไปอู้บาดดอกจะไปโยกก็บ่ได้มาจุพ่อใจให้เขาว่าหลงเชื่อเปิ้นว่าแม่ยิงนี่มามีคอหอยอู้เลื่อนลอยละหลอกเล่นเป็นเตื้อกลัวจุพ่อใจอย่างให้ไปหลงเชื่อก็เปื้อแม่ยิงเขามีของดี
แต่ ไอ้อย่างของดี
ปืนหมอนนะกะ
ผ้านี่กะ
พ่อเท่า
กระโปรงจะไปปืด
แม่ยิงเปรียบเหมือนกับดอกถ้าเฮาพอบะออกจะป้าดอกเป็นน้ำไปเด็ดมาดมชื่นชมสำราญดอกไม้งามน้ำคมจังบ่มไตปะดอกเป็นเพียงน้ำเมียงโอสูตามที่พ่อครูเอ้ยเขาสอนไว้
ดอกเป็นเพียง
เป็นโรคเอดส์นะกะ
เอา
แอวหลุมผมตั้งย่างจ้าหน้าดำ
ก็ฮักแม่ยิ่งเป็นฮักอมตะถ้าได้ปะก็แล้วตึงบาดหอยฮักป่อใจมันไฟไม่ขี้ฟอยฮักเลื่อนลอยลวดลายหลายแบบฮักแม่ยิ่งนี้มันจริงจากใจก็ก้อยฮักไปนี่เหมือนไฟไม่เก็บฮักป่อใจเหมือนสายฟ้าแลบฮักแล้วแฉลบโลกคลอง
ตายหมดเลยอันนั้นมันรถเครื่องไอ้จันติ๊บ รถเครื่องขี้เหล้านะกะสแลบลงคลอง
ก็กลัวเจ้ามันก็ซาตานะหลอละลอกก็กลัวช้ำชอกหักโอ้คงนองก็เนาลงคือเขาได้ลองตึงบ่มองหนีไปหายจอยเจาะไข่ได้งาแตงแล้วบินหนีนั่งกลางสลีแปลงน้ำตาโยย
อันนั้นหมูบะเตะ
เนี่ย
ไอสัตว์สั่ว
เหมือนกันหมดอ่ะ
มันต้องไอ้นี่กะ
เลยเนาะ
ป้อใจดีๆอย่างอี้ก็มีนึ่งเก่าเป็นแต่น้องเน่าไปปะคนปากหวานแล้วหันป้อใจนี่เป็นยักษ์เป็นแมนลวดเอามาพานกะใส่ให้คนซื่อ สามรับกะไอต่อสามตากันได้ห้าไผ่บอกเฮอได้เสียชื่อ
อี
ไอ้ขอรับรองว่าไอ้นี่เป็นคนซื่อซื่อเหมือนถนนดอยลอวังแดง
เข้า
<laughs> ชื่อแช่แต่
โต กงบอกกงนี่
มันเป็นแต่นายไปปะพ่อใจขี้วอกแล้วโล่นมาบอกว่าไอ้นี้ก็เหมือนกัน ไอ้นี้จะขอสาบานฮักน้องกิ่งการหมดใจถึงแปดห้อง
สี่
ก่อนไอ้จุฮือพ่อเมียเป็นหมาถ้าไอ้มูสาฮือแม่เมียรู้ตอง <laughs> ไอ้อือแต่อือไหนไม่ฮัน เชื่อไอ้เตอน้อง
ก็ปากเป็นลมนี่เป็นปอกมาแก่ยาพอดออกปากก็กำโอหวานหวานลงคารมมันบ่เหมือนลงตางตกรุมพังจักตึงละบ่ออกเมื่อหัวที่ก็น้องจ้าน้องจางเหมือนมาเหมือนมาจิ้งจอกมันนกสองหัวเหมือนงัวสองดอกจ้างปอกกินมอนไข่แดง
โอ้ เชื่อเธอไอ้ไม่ใช่บล็อกปะแก๊ก
บ่เชื่อบ่เชื่อ
ไอ้ไม่ใช่เหมือนจ้างปีจ้างซึง
ก็ใจว่าจาก็เหมือนมาจิ้งจอกเหมือนอีวอกก็มันได้บาแต่ง
ไอ้
ตกเมื่อลูนก็กลัวได้กินเองมอนไข่แดงเอาคืนก็บาได้จำเป็นได้ตัวติดหำติดแห่ติดตัวเหมือนแห่ติดหน่วยไม่ไข่ อยาก จิม เลยน้อง
คนอย่างไอ้อู้ไหนมีหันจะบอกกิ่งการอีนายสาวจีมาปะใส่กันแล้วถือว่าไอ้โชคดีมาปะวันนี้ปะนายน้องเนาแต่ที่จริงแล้วไอ้ยังมามีภัยจะจวนอีนายเป็นบ่าวเท่า วันนี้มาปะใส่น้องเนาบ่าวเท่าถือว่าโชคดี
เอเล่เป็นเบาเท่าอีเนาะ
นะครับ
เท่าบริตายมีเมียนักแกห้องเนาะ
การได้กิ่งการสู่ไปปีนแม่บ้านจะจวนน้องจันสู่ไปดูนางผี
ที่ไหน
มาปะใส่กันถือว่าโชคดีปะกันวันนี้ถือว่าถูกต้องไอ้จะห่มผ้าตัวแปลงตั้งกลางมันกวงไอ้จะยุบล้มหลวงลูบลงแผ่วตอง
ว้ายว้าย ว้ายว้ายว้ายไปรูดจะไปยกอย่างเด้อฮะ
จี
โอ้ย
เนี่ยอย่างมือยุบ
ไม่ได้เยอะ
อะไรน้องนะ
เพิ่งไอ้มีเมียน้องจะแค่ไอ้ละ เป็นพระจะเฮลาสิขา ไอ้จะหนีไปอยู่เมืองนอกเมืองนาจะเมารถเมาลาตอยไปเมืองฝรั่ง้
โอ
ถ้าไปซอกกะตี้ในบ่มีสัก10
เนี่ยได้
ปีก็ตึงบ่เข้าบ้านก็ถึงป้อใจจะไปอยู่กวงงาจังน้องจะตีเสียวมั่งจีเอา
ก นักแก่เลยแม่เด้อถ้าเป็นหมูไม่อย่าแจมอกใดนี่ <laughs>
<laughs>
ได้ใครได้มาเมินเหมือนกันนะเอาก็เอาอะไอ้แบบว่า
ก่อนป้อใจโอ้แต่เอาแต่ลูกคักอีแม่ตึงบอกว่ายัง บ่มาก็มันก็ขันเอาเงินเอาคำมานี่ก็มามันนะ จะเอาว่าน้องไปเป็นของใส่เพชรสร้อยทองเอามามันเหียเจ้าเจ้า
เอาอย่างนี้ถ้าฮักกันแต่ไอ้ถามจริงกัน
จิม
เนาะ ไม่ฮักแต่บ่แต่
และน้อง
ข้าว่านายสูฮักไอ้แน่แน่ว่าดีว่าแต่สตางไอ้ก็มามี
อ้าวหมอ
เงี้ยส่วนหอมน้ำก็บดีปลูกข้าวสาลีหัวมันก็บออกปลูกถั่วแขกซ้ำมาเป็นฟักงอเงี้ยนาดอซ้ำว่าไปบานลอดเงี้ยส่วนลำไยมีก้าใบกับยอดหน่อยมันบ่ออกปูดตูน
ด้านจะตาประกองแห้ง
ไอ้อย่าลองใจมันก็ดิแม่ว่าเขาตุกมันจะเอาว่ะ
ว่าเป็นเรื่องละ
เอากันไปกลัวกิ่งการจะตุกหัวมุนก้นซุกจะต้องโทนก้ำกืนเป็นเงินเป็นทองให้กระแสนสุดฝืนนอนเมื่อคืนให้กลัวใจบัดตั้งเอากันไปบัดตันถึงปีกลัวจะโป๊กควรหนีละไอ้ตาเป็นหาง
แสดงว่าโดนแม่ละมาหลายคนแล้วเนาะ
ถ้าไอ้ตุกจะเอาก่อนอ่ะ และน้องอ่ะ
ไอ้บะหมี่แห้งน้องจะเป็นคนกอดไอ้ตาบอดน้องจะเป็นคนจุงมาช่วยกันทนุบำรุงช่วยกันพยุงไปเป็นอย่างเป็นอย่างก็ขอหักแต่แน่อยู่ในใจ
อีกา เน่
เป็นจะได้ก็ไปเฮียก็จ้างถึงป้อใจบ่จ้างเตียวจ้างยังคืนเฮือนลงล่างจูงเอามานี่ปอกมันมาชิมาเนี่ย
จะได้ จูงเอา โอ้
อย่าไปปอก
อันนี้มันก็ควายนะกะมันไม่จูงกันไปเลยไม่ได้
เงินมันนอกกายหัวใจมันส่วนลึก จิตสำนึกไผว่าใหญ่จักเขาเธอเหียว่ามันเฮาคือเฮาเพราะความเมานี้ก็ดังอันนะ แม่เลี้ยงแดงว่าจะได้ก่อน ใครถามนี่ก็เจนลำอะยังไม่เลี้ยง เอาแก้วหาย
จ
โอ้ยทำโม
ีมจ้างปีแล้วเขาย่างแถมกอม
เอาประกาศ
ข่าวด่วนข่าวร้าย
ประเดี๋ยวนี้ ข่าวด่วน
ประกาศ
ประกาศ
ยังไงครับ
แก้วไม่เลี้ยงแดงหายประเดี๋ยวนี้หมูเอาไปไว้ตังใด นะประเดี๋ยวนี้ไผ่แป๊ะแก้วไม่เลี้ยงแดงขอเอามาเฮ้อไม่เลี้ยงแดงกำ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วเอ้ย
ตาจับดอลักซ่อนกะ
มีฝาตัว
เอาไป
ประกาศ
หนุนก้นกะ
ประกาศแก้วแก้วแก้วมันจะมีนี่แม่มันได้ยื่นมาแก้ว สวย <laughs>
โอ้ขยี้ใจ